การขับเคลื่อนการดำเนินงานในโรงเรียนบ้านบางราพา ตามหลักฮุกกมปากัตธรรมนูญหมู่บ้านเก้าดี ฮุกกมปากัตธรรมนูญหมู่บ้านเก้าดี กำหนดขึ้นโดยฉันทามติความเห็นชอบร่วมกันของทุกคนในหมู่บ้าน เพื่อเป็นพันธสัญญาให้ทุกคนถือปฏิบัติ เป็นวิถีชีวิต ให้หมู่บ้านมีสันติสุขอย่างมั่นคง ยั่งยืน บนพื้นฐานความเป็นคนดี รู้จักพึ่งพาตนเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โรงเรียนบ้านบางราพา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลท่ากำชำ อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเก้า คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวปวีกรคลังคอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางราพา โดยสภาพปัญหาของโรงเรียนบ้านบางราพาในปัจจุบัน พบว่านักเรียนบางส่วน นักเรียนขาดระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ ขาดจิตสาธารณะ อีกทั้งปัญหาเศรษฐกิจและบริบทของชุมชน ซึ่งบางช่วงเวลาของนักเรียน บางส่วนต้องอาศัยอยู่ตามลำพัง หรืออาศัยอยู่กับญาติ การใช้สื่อและเทคโนโลยีที่ไร้ขีดจำกัด ขาดการกลั่นกรอง และการให้คำแนะนำจากผู้ปกครอง ส่งผลต่อปัญหาพฤติกรรม และค่านิยมของนักเรียน การขับเคลื่อนกิจกรรมในโรงเรียน โดยมุ่งเน้นการฝึกสำเร็จให้นักเรียนทำดี ละชั่ว กลัวบาป ส่งเสริมให้เกิดแผนการดำเนินชีวิตที่สมบูรณ์อย่างยั่งยืน เป็นต้นแบบความดีอย่างรอบด้าน ซึ่งมีลำดับขั้นตอนในการดำเนินงาน ดังนี้ หนึ่ง ร่วมกันประชุม วิเคราะห์สภาพปัญหา และบริบทของสถานศึกษา และชุมชน และวางแผนการดำเนินงาน โครงการ หรือกิจกรรมตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของสถานศึกษา ภายใต้หลักฮุกกมปากัตธรรมนูญหมู่บ้านเก้าดี สอง นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ เพื่อวางแผนการดำเนินงาน ให้การดำเนินงานกิจกรรมให้มีความสอดคล้องกับหลักฮุกกมปากัตธรรมนูญหมู่บ้านเก้าดี สาม ร่วมกันกำหนดวิธีการ ขั้นตอนในการดำเนินงาน และดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ สี่ นิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน ห้า ถอดบทเรียนให้กำลังใจ และร่วมด้วยชมยินดี การจัดกิจกรรมในโรงเรียนบ้านบางราพา ตามหลักฮุกกมปากัตธรรมนูญหมู่บ้านเก้าดี มีดังนี้ ดีที่หนึ่ง การเป็นคนดี ปลูกฝังจิตสำนึกทำดีละเว้นชั่ว กลัวบาป ปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของศาสนา รักมาตุภูมิ ชาติ กษัตริย์ รับผิดชอบโดยกมน้อยฝ่ายศาสนาและวัฒนธรรม ประกอบด้วยกิจกรรมการปฏิบัติศาสนกิจประจำวัน กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ โครงการโรงเรียนคุณธรรม กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม โครงการโรงเรียนสุจริต และกิจกรรมจิตอาสา ดีที่สอง การมีปัญญา มีความรู้คิดเป็นทำเป็นรู้เท่าทันโลก สร้างสรรค์นวัตกรรม เชี่ยวชาญระบบเทคโนโลยี รับผิดชอบโดยกมน้อยฝ่ายวิชาการ ประกอบด้วยโครงการพัฒนาทักษะทางวิชาการสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการพัฒนาทักษะทางสมอง อี เอฟ กิจกรรมพี่สอนน้อง กิจกรรมค่ายวิทย์คณิต กิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ กิจกรรมชุมนุม และกิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่ ดีที่สาม รายได้สมดุล มีอาชีพ รายได้ที่มั่นคง ดำรงชีพแบบพอเพียง พึ่งพาตน รับผิดชอบโดยกมน้อยฝ่ายส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้ ประกอบด้วยกิจกรรมธนาคารขยะ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ กิจกรรมแปรรูปอาหาร กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ดีที่สี่ สุขภาพแข็งแรง มีสุขภาพกายแข็งแรง จิตเข้มแข็ง มีสุขภาวะที่ดี มีคุณภาพ รับผิดชอบโดยกมน้อยฝ่ายสาธารณสุข ประกอบไปด้วยกิจกรรมพัฒนาทักษะด้านกีฬา กิจกรรมกีฬาสี กิจกรรมออกกำลังกายยามเช้า กิจกรรมอยน้อย โครงการอบรมให้ความรู้ด้านอาหารและโภชนาการ บางระพาสมาร์ทคิด โครงการอาหารกลางวันและอาหารและอาหารเสริมนม โครงการส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมวิ่ง สามสิบเอ็ด ขา ดีที่ห้า สิ่งแวดล้อมสมบูรณ์ สภาพแวดล้อมสมบูรณ์ ยั่งยืนไร้มลพิษทางพื้นดิน น้ำ และอากาศ ถนน แหล่งน้ำ ไฟฟ้ามีคุณภาพ รับผิดชอบโดยกมน้อยฝ่ายพัฒนาสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ ประกอบไปด้วยโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School กิจกรรม Eco School กิจกรรมจิตอาสารักบ้านเกิด กิจกรรมกล่องขนมรักโลก และกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ดีที่หก โรงเรียนอบอุ่น ความเมตตาอาทร ช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกัน มีความรักผูกพัน เป็นครอบครัวอบอุ่น ไม่ทอดทิ้งกัน รับผิดชอบโดยกมน้อยฝ่ายสังคม ประกอบไปด้วยโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้าน กิจกรรมสลามยามเช้า โครงการวันสำคัญ กิจกรรมสายใยสัมพันธ์ กิจกรรมตามน้องกลับมาเรียน กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมชวนหนูน้อยรักการอ่าน กิจกรรมโครงการสัมพันธ์ชุมชน กิจกรรมสร้างขวัญกำลังใจ กิจกรรมอ่านนิทานให้น้องฟัง กิจกรรมชวนน้องอ่านหนังสือ กิจกรรมพี่ช่วยน้อง และกิจกรรมแนะแนว ดีที่เจ็ด ห่างไกลยาเสพติด มีความปลอดภัยในชีวิต ทรัพย์สินไม่มีเหตุร้าย ไม่กระทำการผิดกฎหมาย ไม่มียาเสพติด ไม่ละเมิดประเพณีอันดีงาม รับผิดชอบโดยกมน้อยฝ่ายความมั่นคง ประกอบไปด้วยโครงการสถานศึกษาสีขาว กิจกรรมโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กิจกรรมครูแด โครงการหนึ่งสถานพินิจหกสถานศึกษา และกิจกรรมอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และความประพฤติ โดยสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จังหวัดปัตตานี และกิจกรรมซ้อมแผนเผชิญเหตุ ดีที่ แปด จัดตั้งกองทุนพึ่งตนเอง มีกองทุนพึ่งตนเองไบตุลมาลในการแก้ปัญหา และพัฒนาในเรื่องที่สำคัญจำเป็นเร่งด่วนด้วยตนเองได้ รับผิดชอบโดย กม.น้อยฝ่ายเศรษฐกิจและการคลัง ประกอบด้วยกิจกรรมออมทรัพย์ โครงการธนาคารขยะ และโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ดีที่ เก้า คณะกรรมการนักเรียนเข้มแข็ง โรงเรียนมีคณะกรรมการที่มีความเป็นผู้นำ กล้าแสดงออก กล้าคิดกล้าทำ ร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง รับผิดชอบโดยกม.น้อยฝ่ายปกครอง ประกอบด้วยโครงการส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมสะท้อนผลการปฏิบัติงานของนักเรียน กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมเสริมสร้างภาวะผู้นำพัฒนาเครือข่ายเยาวชน รู้รัก รู้คุณค่า สืบสานศิลปวัฒนธรรมประเพณี ผ่านวัฒนธรรมเชิงอัตลักษณ์ชายแดนใต้ ภายใต้โครงการโรงเรียนเข้มแข็งชุมชนร่วมมือ เสริมสร้างสังคมพหุวัฒนธรรม สู่สันติสุขชายแดนภาคใต้ เพื่อสร้างภาวะผู้นำให้นักเรียนนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกับศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานในโรงเรียนบ้านบางราพา ตามหลักฮุกกมปากัตธรรมนูญหมู่บ้านเก้าดี ส่งผลให้ผู้บริหารครูบุคลากรนักเรียนและชุมชน มีจิตสำนึกให้ทุกคนทำดี ละชั่วกลัวบาป ปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของศาสนา มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ รักษากฎหมายระเบียบและข้อตกลงของสังคมมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้ทุกคนมีความรู้ คิดเป็นทำเป็น รู้เท่าทันเทคโนโลยี ภายใต้นโยบายเรียนดีมีความสุข มีทักษะอาชีพ เพื่อการมีอาชีพและรายได้ในอนาคต มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตเข้มแข็ง โรงเรียนมีสุขภาวะที่ดีมีคุณภาพ มีความรักหวงแหน และร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมให้มีความสมบูรณ์และยั่งยืน มีความเมตตาอาทร ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีจิตสาธารณะ มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีกองทุนพึ่งตนเอง มีน้ำใจ รู้จักให้ช่วยเหลือผู้อื่น อยู่อย่างพอเพียง มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี คณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนบ้านบางราพา กม.น้อยที่เข้มแข็ง ทำให้การบริหารงาน และการดำเนินงานของสถานศึกษาประสบความสำเร็จ สามารถพัฒนาโรงเรียนให้เจริญและยั่งยืน จากการดำเนินงานตามหลักฮุกกมปากัตธรรมนูญหมู่บ้านเก้าดี ส่งผลให้โรงเรียน ผู้บริหาร ครูและนักเรียน ได้รับการยกย่องจากหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ ดีที่หนึ่ง การเป็นคนดี ดีที่สอง การมีปัญญา ดีที่สาม รายได้สมดุล ดีที่สี่ สุขภาพแข็งแรง ดีที่ห้า สิ่งแวดล้อมสมบูรณ์ ดีที่หก โรงเรียนอบอุ่น ดีที่เจ็ด ห่างไกลยาเสพติด ดีที่แปด จัดตั้งกองทุนพึ่งตนเอง ดีที่เก้า คณะกรรมการนักเรียนเข้มแข็ง